วันนี้ค่ะอยากจะชวนมาคุยกันเรื่องของความกตัญญู ฟังดูอาจจะเป็นคำโบราณโบราณค่ะ แต่เชื่อไหมคะว่ายิ่งยุคนี้เนี่ยเรายิ่งต้องพูดถึง เพราะว่าความกตัญญูไม่ใช่แค่การไหว้พ่อแม่ปีละครั้ง แต่มันคือการจำได้เสมอว่าใครหรือว่าอะไรเป็นเหตุให้เรามีวันนี้ ทุกคนเชื่อไหมคะว่าพลังของความกตัญญูเนี่ยสำคัญมากๆต่อความสำเร็จของคนเรานะคะ ที่เวลาเราคิดอยากจะทำสิ่งดีๆ อยากจะทำความสำเร็จให้ชีวิตเนี่ยเอาจริงๆนะคะ มันไม่ง่ายเลย เริ่มต้นเราอาจจะรู้สึกว่าเราไฟแรงอยากทำเต็มที่ แต่ปัญหาคือทำยังไงให้ไฟนั้นเนี่ยไม่มอดกลางทาง หรือว่าบางทีคนรอบข้างเนี่ยก็มีความไม่เข้าใจบ้างใช่ไหมคะ สิ่งแวดล้อมก็ไม่เอื้อบ้าง ไหนจะศึกภายในอย่างความขี้เกียจ ความท้อ ความเหนื่อยที่รุมเร้าเข้ามาอีกค่ะ แล้วอะไรล่ะคะที่จะช่วยให้เราเนี่ยยืนหยัดไม่ยอมแพ้กลางทาง คำตอบค่ะก็คือความกตัญญูนั่นแหละค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะ เราเรียนอยู่บางครั้งเนี่ยเราก็รู้สึกเหนื่อยมากๆเลย บางทีอยากจะเลิกเร็วๆค่ะ เพื่อชวนเพื่อนไปเที่ยว ชวนไปทำอะไรสนุกๆ มันก็ดูน่าไปกว่าเยอะใช่ไหมคะ แต่พอเราได้คิดถึงพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามา ทนเหนื่อยทำงาน ส่งเสียให้เราเรียน หวังอยากจะเห็นเรามีอนาคตดีๆแค่นั้นละค่ะ ใจมันก็ฮึบขึ้นมาได้ กัดฟันเรียนต่อไม่ยอมทำให้เขาผิดหวังค่ะ หรือกับคนทำงานเพื่อสังคม ทำความดีต่างๆ บอกเลยว่ามีโอกาสเหนื่อยใจเยอะมากค่ะ บางทีคนรอบตัวก็คิดไม่เหมือนกัน เถียงกันบ้าง งอนกันบ้าง บางทีทำดีแต่กลับโดนวิจารณ์ โดนเยาะเย้ยนินทา หลายคนท้อค่ะ แล้วก็ถอยออกจากเส้นทางแห่งความดีนี้ไป จริงๆค่ะ แค่คิดว่าวันนี้เรามีโอกาสรู้จักธรรมะ ทำความดีได้เนี่ย ก็เพราะพระพุทธเจ้า ท่านยอมสละชีวิตบำเพ็ญบารมีมาตั้งนาน จนได้ความจริงมาสอนเรา หรือคิดถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านตั้งใจถ่ายทอดคำสอน โดยไม่เคยบ่นเหนื่อย แค่คิดแบบนี้ค่ะ ความท้อก็จะหายไป ความเหนื่อยก็เบาลง เหมือนเติมพลังใจแบบไม่จำกัดค่ะ เพราะฉะนั้นความกตัญญูไม่ใช่แค่รู้จักบุญคุณ แต่ว่ามันเป็นเหมือนสายชาร์จแบตใจที่ช่วยให้เรามีพลังสู้ทำความดีต่อไปจนสุดทางเลยค่ะ เรามาถึงตรงนี้แล้วค่ะ ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่า แล้วเราจะทำยังไง ให้ เราเนี่ยมีความกตัญญูหรือว่ามีสิ่งไหนหรือใครที่เราต้องกตัญญูบ้าง งั้นเราไปดู 5 สิ่งในชีวิตที่เราห้ามลืมกตัญญูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ กตัญญูต่อบุคคลค่ะ ใครที่เขาเคยช่วยเราไม่ว่าจะช่วยมากหรือว่าช่วยน้อย ให้เราเนี่ยจดจำไว้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมที่จะขอบคุณเขา แล้วก็หาโอกาสที่จะตอบแทนเขา โดยเฉพาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระพุทธเจ้า พระสงฆ์ หรือแม้แต่คนที่สอนเราใช้ช้อนส้อมตอนเด็กค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ แค่เราทำตัวให้เป็นลูกที่ดี ศิษย์ที่น่ารัก หรือว่าเป็นพลเมืองที่ไม่สร้างความปวดหัวให้กับคนรอบข้างค่ะ ข้อ 2 กตัญญูต่อสัตว์ ฟังดูอาจจะแปลกๆนะคะ แต่สัตว์หลายตัวเนี่ยก็มีบุญคุณต่อเราเยอะค่ะ อย่างช้างม้าวัวควายที่เกษตรกรหรือว่าชาวนาเขาใช้ทำงาน หรือแม้แต่สัตว์เล็กๆที่ช่วยเราได้ อย่างน้องหมาหลายๆบ้านค่ะ ช่วยเฝ้าบ้าน ช่วยคอยเป็นหูเป็นตาให้เราหรือว่าอย่างในเรื่องราวของพระไตรปิฎกค่ะ ก็มีเรื่องที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องราวของพระเจ้ากรุงราชคฤห์ที่จะถูกงูกัด แต่กระแตตัวหนึ่งช่วยร้องเตือนจนพระองค์รอดค่ะ พระองค์ก็เลยเลี้ยงกระแตตัวนั้นตลอดชีวิต นี่แหละค่ะคือตัวอย่างของความกตัญญูต่อสัตว์ค่ะ ข้อ 3 กตัญญูต่อสิ่งของ สิ่งของรอบตัวของเราค่ะ มีประโยชน์ต่อเราในการใช้ชีวิตมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียน คอมพิวเตอร์ มือถือ หรือแม้แต่โต๊ะที่เรานั่งทำงานค่ะ เราก็ควรกตัญญูต่อเขาโดยการที่ดูแลรักษาดีๆ ไม่ทุบไม่ปา ใช่ไหมคะ และสมัยก่อนค่ะ ก็ยังมีเรื่องราวของคนที่เขาใช้คานหาบของค่ะ ซึ่งช่วยให้เขาเนี่ยตั้งตัวได้จนรวยเลย แต่พอรวยแล้วค่ะ เขาก็ยังเลี่ยมเป็นทองไว้ค่ะ เก็บไว้เป็นที่ระลึก คือเขาไม่ลืมว่ามันเคยช่วยสร้างชีวิตให้เขาค่ะ ลองดูนะคะ ของที่เราใช้ทุกวันเนี่ย ก็มีบุญคุณต่อเราเหมือนกันค่ะ ข้อ 4 ค่ะ กตัญญูต่อบุญ ถ้าเรามีชีวิตที่ดี สุขภาพดี มีสติปัญญา เฉลียวฉลาด ก็เพราะว่าบุญอยู่เบื้องหลังค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามบุญเก่า และอย่าลืมสร้างบุญใหม่ต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าบุญนี่แหละ เป็นเหมือนต้นทุนสำคัญของชีวิตค่ะ ข้อ 5 นะคะ สำคัญมากเลยก็คือเราต้องมีความกตัญญูต่อตัวเอง อย่าลืมค่ะที่จะดูแลตัวเอง ร่างกายของเราก็คือยานพาหนะในการทำความดีทำเรื่องราวดีๆต่างๆ ทำกิจกรรมต่างๆ ถ้าเราไปทำร้ายด้วยเหล้าบุหรี่หรือว่าเที่ยวกลางคืนดึกดื่น ก็เหมือนเราเอารถไปชนกำแพงเอง ดูแลตัวเองให้ดีค่ะ เพราะถ้าเราไม่รักตัวเอง ใครจะมาดูแลเราได้ดีกว่าตัวเราเองค่ะ เลี่ยงสิ่งที่ทำลายสุขภาพ เลี่ยงสิ่งที่ทำลายชีวิต และใช้ร่างกายนี้ทำแต่สิ่งที่ดีเพื่ออนาคตของเราเองค่ะ นี่แหละค่ะ 5 สิ่งในชีวิตที่เราห้ามลืมกตัญญู ฟังดูง่ายๆนะคะ แต่ทำให้ครบเนี่ยบอกเลยค่ะว่าชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแน่นอน ไม่ต้องรอวันปีใหม่ค่ะ สามารถเริ่มได้วันนี้เลย วันนี้แหละค่ะ ใครนะคะที่ชอบแนวคิดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปไว้ด้วยนะคะ แล้วคอมเมนต์มาบอกกันว่าวันนี้เราได้เริ่มกตัญญูต่อใครหรือว่าสิ่งไหนกันแล้วบ้าง เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังตั้งใจทำสิ่งที่ดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ